สวัสดีครับ ผมช่างเป้ RC หาดใหญ่โมดิฟายนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถของพี่แอดสงขลานะครับผม พี่แอดสั่งมาก็เป็นรถ All New นะครับ สีน้ำเงิน body จากโรงงานเลยครับไม่ทำสีครับคันนี้ แล้วก็ใส่เครื่องครับตัดฝากระโปรงใส่เครื่องด้านหน้า เครื่องนี้ก็แบบที่ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ขอบเหลืองฝาน้ำเงิน ใส่อินเตอร์ครับผม แล้วก็มี ทำประตูเปิดปิดครับ ใส่ชุดคอนโซลครับผม มีเบาะโทนเหลืองเดียวกันนะครับ กับห้องเครื่อง ประตูของที่ร้านก็จะ ไม่มีน็อตนะครับ ไม่ได้ยึดน็อต มีแม่เหล็กดูดด้วยครับ นี่เป็นแบบล็อก นี่ครับผม แล้วก็คันนี้ก็แกสั่งมาใส่แม็กเวลครับผม แล้วก็ มีชุดเครื่องเสียงครับ นี่ตู้เครื่องเสียงก็โทนเหลืองอีกครับ ฝาใต้เปิดปิด นี่ตู้เครื่องเสียงก็โทนสีเหลืองดำครับผม ให้เข้ากับ แล้วก็เครื่องเสียงมีไฟ นี่ครับ ไฟหน้าไฟใต้ท้องก็มีนะ นี่ ไฟท้าย ไฟใต้ท้อง นี่ ไฟใต้ท้องแบบแช่ครับผม แล้วก็มีชุดไฟหน้า
คุณกำลังอยู่ที่กับ
มีไฟหน้าแบบชุดธรรมดา
รายการลั่นทุ่งทั่วไทยห่วงใยสุขภาพ ฟ้ารุ่งรุ่งนะคะมาดู
นี่ครับ เครื่องเสียงก็รับรองว่าดัง ได้แรงอกครับผม ก็ เหมือนลูกค้าที่สนใจสั่งทำก็ ติดต่อได้ที่ร้านเป้ RC หาดใหญ่โมดิฟายนะครับ เบอร์โทรก็ 0824358636 นะครับ หรือว่า Facebook ก็เป้ RC หาดใหญ่โมดิฟายเลยครับ เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็หน้าแฟนเพจครับผม เข้าไปดูตัวอย่างงานก่อนจะสั่งได้ครับ ในหน้าแฟนเพจพิมพ์หน้า Google เลยครับ ว่าช่างเป้ RC หาดใหญ่ มันก็จะขึ้นมาเลยครับ หน้าแฟนเพจ ก็เลือกสามารถเลือกสีรถได้ครับ เลือกสีตู้เครื่องเสียง นี่ครับเหมือนกับเครื่องเปิดปิด เลือกได้หมดครับ body สีอะไรชอบสีไหน ขอบเครื่องนี้สีอะไร มีไฟหน้าไฟท้ายทำประตูเปิดปิดใส่ชุดคอนโซลเบาะสีอะไร ตู้เครื่องเสียงไฟสีอะไรครับผม นี่ครับ ก็อุปกรณ์ก็ครบชุดครับผม นี่ก็เล่นได้ปกติครับ มีเครื่องเสียงฟังเพลงเล่นได้ปกติครับผม ก็จะในตัวรถก็จะมีอุปกรณ์ครบอยู่แล้วครับ นี่ตัวชาร์จเครื่องเสียง อุปกรณ์สายนี่ล้อเดิมมันถ้าเกิดลูกค้าสั่งเปลี่ยนล้อ ก็จะส่งล้อเดิมกลับไปด้วยครับ แล้วก็นี่ครับ พวกหัวชาร์จรถ มีอุปกรณ์ครบไปถึงก็ ส่งไปจากทางนั้นก็สามารถเล่นได้เลยครับผม ก็จบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ